ว่าคลิปหน้าเฮ็ดอันนั้นให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น กินหญ้าว่าซั่น กินหญ้ากับเฟืองว่าซั่น โอ้ย เจ้าสิให้ข้อยกินหญ้ากับเฟืองว่าซั่น หญ้ากับเฟืองบ่พออีก อีกคนว่ากินหญ้าแห้งให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น โอ้ ควายเด้ บ่แม่นคน แหม คนเด้ บ่แม่นควาย โอ้ย
Get out my head.
Get out my head.
สบายดีเนาะพี่น้องชาวลาว แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยสู่ผู้สู่คน แล้วก็ FC ผู้ที่กด แล้วก็บ่กด ผู้ที่เบิ่ง แล้วก็บ่เบิ่ง ผู้ที่งาม แล้วก็บ่งาม สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ในกันพี่น้องเหมือนเดิมกับเชฟต้นพอแดกได้ มื้อนี้สิพามากินพี่น้อง ตำรวมพี่น้อง ตำรวม หมูยอ มีตำ มีหอย มีตีนไก่ มีปลาหมึก มีหลายอย่างพี่น้อง ฮอทดอก ลูกชิ้น มาพี่น้อง มากินด้วยกัน เว้าหลายเจ็บคอ ส้มแข้วแล้วพี่น้อง มา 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 จักหน่อยพี่น้อง คักพี่น้องครับ ความสวยความงามเด้อพี่น้อง มีสบู่มานำเสนอพี่น้อง เจจูหรือวิตามินซีต่างๆ พี่น้องเอ้ย สบู่ แล้วก็พวกครีมอาบน้ำนะพี่น้อง ความสวยความงาม ก็มีทั้งกระป๋องกาแฟนำพี่น้อง อย่าลืม ถ้ามักก็ติดต่อคุณบุญส่งเนาะพี่น้องเนาะ ตามเฟซบุ๊กที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอ แล้วก็เบอร์โทรพี่น้อง ใจก็ฝากแหน่พี่น้อง ตามนั้นแหละพี่น้อง ท่านผู้ชมก็ยัดเข้าไปในปากพี่น้อง อื้อหือ สะใจพี่น้อง แล้วมีหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ให้ขอบใจเนาะ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่มาคอมเมนต์ ทั้งมีสาระบ่มีสาระก็ซ่าง ให้เป็น FC หมด อย่างน้อยเจ้าก็ยังเบิ่งยังกดเนาะพี่น้องเนาะ เกิดให้พี่น้อง เฮ้ย อ่านให้เพิ่นก่อนว่าคลิปหน้าเฮ็ดอันนั้นให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น กินหญ้าว่าซั่น กินหญ้ากระเพื่อง โอ้ย เจ้าสิให้ข้อยกินหญ้ากระเพื่องว่าซั่น หญ้ากระเพื่องบ่พออีก อีกคนว่ากินหญ้าแห้งให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น โอ้ ควายเด้ บ่แม่นคน แหม คนเด้ บ่แม่นควาย โอ้ย แล้วขอบใจพี่น้อง แซวกันเล่นๆ ว่าหยัง แต่อีกคนนี่แฮ่งแต่คัก เพิ่นว่า เชฟต้น เชฟต้น อันนั้น ขอแหน่เด้อเว้ย เฮ็ดอันนั้นให้เบิ่งแหน่ อิหยังว่าซั่น ขี้บ่แก้ส่งว่าซั่น โอ้ หนักกว่ากินหญ้าอีกพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ พี่น้อง ตำยั่วๆ ตำรวมยั่วๆ พี่น้อง
ว้าว
อย่าลืมเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เหมือนเดิมพี่น้อง เบิ่งให้ครบ 2 นาทีค่อยกดติดตามกดไลค์ มันจั่งบ่หลุดเนาะพี่น้องนะ แล้วก็ขอขอบใจทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ มากินกันแซ่บๆ พี่น้อง ออกก็บ่ออก เจ้า อยู่ให้สิแตกอีหยัง อยู่ก็บ่มีประโยชน์ เปลืองข้าวเปลืองน้ำ ออกได้แล้ว เจ้าออกได้แล้ว ออกได้แล้ว อยู่โดนล่ะ เปลืองข้าวเปลืองน้ำ ออกอีหลีเถาะ โอ้ย อยู่ให้สิแตกอีหยัง สิออกก็บ่ออก เป็ดเด้พี่น้อง เป็ด เลี้ยงเป็ดไว้ มันบ่ออกไข่ อย่าไปคิดไกลพี่น้อง บ่เกี่ยว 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 เว้าถึงเป็ดพี่น้อง เป็ดมันเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ มันบ่ออกไข่พี่น้อง เรื่องนั้นจ่มถึงเป็ด <laughs> บ่แม่นพี่น้อง <laughs> บ่ได้เกี่ยว เดี๋ยวทัวร์ลง <laughs> เดี๋ยวทัวร์ลง มีหยังก็คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะพี่น้อง อะไรเฮ็ดได้ก็เฮ็ดพี่น้อง อะไรเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ด ก็ฮู้ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดไปหยังเนาะ ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึก ฮอทดอก ตีนี้มีหลายอย่างพี่น้อง เรื่องตำรวม ตำรวม มีพอกิน พออยู่ก็พอพี่น้อง ขอแต่มีความสุข เข้าตัวก็พอ กล่าวไว้แค่ คลิปหน้า อย่าลืมเลยพี่น้อง รอติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆ เจอกับฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปได้ก็ให้พี่น้องเด้อ อย่าลืม บ่ออกก็ซ่างมันพี่น้อง ก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆ บ่ออกก็เลี้ยงไปเรื่อยพี่น้อง จนมันออกไข่แหละพี่น้อง จะได้เลี้ยงมาเนาะ บ่ออกก็ซ่างมัน หน้ามึน หน้าด้าน ซ่างมัน เปลืองข้าวเปลืองน้ำก็ซ่าง พอขากินขาขาพี่น้อง ไปพี่น้อง ไป พอ ขี้สิแตก ไป พอ บอกให้พอ พอก่อน พอ พอแล้ว เอาบอกพอ เออ เอาดิ พอ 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 โอเค พอ พอ